กู้เงินด่วน ห้าพัน กู้ง่ายได้ทุกอาชีพไม่เช็คบูโร ใช้เอกสารไม่ซับซ้อนหากท่านสนใจรับชมในคลิปได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มีสินเชื่อเงินด่วนมาแนะนำ เป็นสินเชื่อส่วนบุคคลของเมืองไทยแคปปิตอล จุดเด่นของสินเชื่อตัวนี้คือ ถ้าท่านมีอายุ ยี่สิบถึงหกสิบ ปี ไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรก็สามารถยื่นกู้ได้ จะเป็นอาชีพอิสระ ค้าขายหรือพนักงานประจำก็ยื่นกู้ได้ค่ะ และที่สำคัญจะไม่เช็คเครดิตบูโร ให้กู้เริ่มต้นที่ ห้าพัน บาท และขอบอกว่าได้เงินเร็วมาก ถ้าเอกสารครบ นั่งรอรับเงินได้เลยค่ะ อัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน ระยะเวลาการผ่อนชำระจะให้เลือกผ่อนตั้งแต่ สิบ เดือนถึง ยี่สิบสี่ เดือน จะเป็นการจ่ายแบบลดต้นลดดอก และใครที่ต้องการจะขอกู้ สิ่งแรกที่ต้องทำเลย คือให้ท่านโทรสอบถามกับเมืองไทยแคปปิตอลสาขาใกล้บ้าน ซึ่งสาขาของเขาจะมีอยู่ทุกอำเภอเลยก็ว่าได้ ที่ต้องให้โทรสอบถามก่อน เป็นเพราะว่าแต่ละสาขาจะใช้เอกสารที่แตกต่างกัน เจ้าหน้าที่สาขาจะดูว่าเราทำอาชีพอะไร เป็นลูกค้าใหม่หรือลูกค้าปัจจุบัน จะต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง ดังนั้นจึงอยากให้ท่านโทรสอบถามกับสาขาใกล้บ้านก่อนค่ะเพราะถ้าท่านไปที่สาขาแล้วเตรียมเอกสารไปไม่ครบ จะทำให้ท่านต้องเสียเวลา ต้องกลับไปยื่นเอกสารเพิ่มอีกรอบ และในวันนี้อ้อยได้ลิสต์เอกสารที่ต้องใช้ในการยื่นกู้มาให้ท่านแล้ว ซึ่งจะใช้เอกสารดังนี้ค่ะ ถ้าท่านทำอาชีพอิสระ เอกสารที่ต้องใช้คือ หนึ่ง บัตรประชาชน สอง สำเนาทะเบียนบ้าน สาม สเตทเมนต์ที่ขอจากธนาคารย้อนหลัง สาม เดือน และต้องมีเงินค้างในบัญชีทุกสิ้นเดือนไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย บาทติดต่อกัน สาม เดือน เงินจะต้องค้างในบัญชีเริ่มนับจากวันที่ สามสิบ หรือวันที่ สามสิบเอ็ด จนถึงวันที่ หนึ่ง ของเดือนถัดไป เช่นถ้าท่านยื่นสเตทเมนต์เดือนพฤศจิกายน จะต้องมีเงินค้างในบัญชีไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย บาท ในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมถึงวันที่ หนึ่ง กันยายน เดือนที่สอง จะต้องมีเงินค้างในบัญชีไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย บาท ในวันที่ สามสิบ กันยายนถึง หนึ่ง ตุลาคม และเดือนที่สาม จะต้องมีเงินค้างในบัญชีไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย บาท ในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมถึงวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน และบางสาขาอาจจะใช้บิลค่าไฟและใบเสร็จค่าไฟเดือนล่าสุดที่มียอด สามร้อย บาทขึ้นไป และต้องไม่มียอดค้าง ประกอบการขอกู้ด้วย และถ้าชื่อของคนกู้กับชื่อในบิลค่าไฟไม่ตรงกัน แต่อยู่ในทะเบียนบ้านเดียวกันหรือบ้านเลขที่เดียวกัน เจ้าหน้าที่สาขาอาจจะให้เราถ่ายสำเนาบัตรประชาชน เจ้าของบิลค่าไฟ พร้อมรับรองสำเนา หรืออาจจะใช้เป็นสำเนาทะเบียนบ้านของเจ้าของบิลค่าไฟ พร้อมรับรองสำเนา ฟังดูแล้วอาจจะใช้เอกสารเยอะใช่ไหมคะ แต่อย่างที่ได้บอกไปตอนต้นคลิปค่ะ ว่าเอกสารที่ใช้ยื่นกู้ในแต่ละสาขา จะใช้เอกสารแตกต่างกัน เพราะบางท่านอาจจะมีเอกสารที่กล่าวมาไม่ครบ อาจจะมีแค่บิลค่าไฟแต่ไม่มีสเตทเมนต์ เจ้าหน้าที่สาขาก็จะพิจารณาเป็นรายบุคคลไป ว่าเราต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง และสำหรับพนักงานประจำที่ต้องการยื่นกู้ จะต้องใช้เอกสารดังนี้ค่ะ หนึ่ง หนังสือรับรองเงินเดือน สอง สลิปเงินเดือนย้อนหลัง สาม เดือน สาม บัตรประชาชน สี่ สำเนาทะเบียนบ้าน ห้า บัตรพนักงาน หก บิลค่าไฟและใบเสร็จค่าไฟเดือนล่าสุด สำหรับบิลค่าไฟอยู่ที่เจ้าหน้าที่สาขา จะพิจารณาว่าเราต้องใช้หรือเปล่า เมื่อท่านยื่นกู้ไปแล้วจะทราบผลภายในวันนั้นเลย ถ้าท่านได้รับอนุมัติสินเชื่อ ท่านจะถูกหักค่าอากรสแตมป์ห้าบาท ส่วนประกันชีวิต ท่านจะทำหรือไม่ทำก็ได้ค่ะ และถ้าท่านผ่อนตรงเวลา สามถึงห้า งวดขึ้นไป หรือครึ่งหนึ่งของสัญญาที่ทำไว้ ท่านจะขอเพิ่มวงเงินได้อีก เอาละค่ะ หากท่านสนใจจะยื่นกู้ ให้ท่านโทรสอบถามกับเมืองไทยแคปปิตอลสาขาใกล้บ้านก่อนนะคะ และขอให้ท่านที่ยื่นกู้ ได้รับอนุมัติสินเชื่อกันทุกคนค่ะ หากยังมีข้อสงสัยอะไร สามารถสอบถามเพิ่มเติมในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ แล้วพบกันอีกครั้ง สวัสดีค่ะ